เอาละสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Planet of Lana นะฮะ เป็นเกมแนวผจญภัย Puzzles จะดำเนินเรื่องโดยเด็กสาวคนหนึ่งกับแมวตัวหนึ่งนะครับผม เพื่อไขปริศนาของโลกใบนี้ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มเกมกันเลย อ๋อบทเรื่องมาที่ท้องฟ้ากับทะเล อ๋อเรานั่งอยู่ตรงสลัมเลยนะ
Lana!
ใครเรียกอ่ะ เฮ้ย
Ilo! Imaki! <laughs> Narameo! Olaiki!
ภาษาอะไรอ่ะ เดิน การเคลื่อนไหว กระโดดก็ space bar นะ แล้วเราต้องไปทางไหนก่อนอ่ะ ฮึบ เฮ้ย ลุง ผมนอนด้วยดิ โอ้ย
Ilo Ima!
เราต้องมาหา เราต้องตามพี่สาวคนนี้ไปใช่ไหม
Narameo!
รอผมด้วยพี่สาว
Estra!
นี่เขาทำอะไรกันอะลุง เอาชิบหายเราแวะทีเดียวไม่ทันเลย ปึ๊บ ตัว S อ๋อ ตรงนี้เป็นท่องรอดเหรอ เราพอเข้าใจหน่อยเป็นละ
Tie! Ima Hana!
อุ้ย เราจะกระโดดได้ไหม อุ้ย อุ้ย โอ้โห เกือบไปแล้ว
Olai!
มา โอ้ย โอ้ย
Lana! Matala!
เดี๋ยวนะ
Kamane Ilo!
แล้วเราจะขึ้นไปยังไงอะ
Olami! Narameo!
อ๋อ เราสามารถว่ายน้ำไปได้ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง เราก็นึกว่าจะจมน้ำซะแล้ว เหมือนเราจะอยู่ในแถบของการค้าประมง มีตลาดด้วย เฮ้ย เด็กนี่เด็ก เกือบแล้ว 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 หนุ่ม มา เราตามพี่สาวคนนี้ไปต่อดีกว่า ใครอะอ๋อ เราต้องทำตามเขาสินะ มาช้าๆดิวะ เหมือนเขาจะบอกให้เราไปช้าๆนะครับ เฮ้ย ฮะ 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 เฮ้ย เอา เดี๋ยว นั่นไงว่าแล้วโอ้โห ไม่ได้เอาใหม่ ป้า ใจเย็นนะ ผ่านมาได้ด้วยดีเอาไง โอเคเราไปต่อกันเลย ยืนได้
Imaki.
มาแล้วผมมาแล้วพี่สาว กระโดดขึ้นไปเอาหล่นอีกแล้ว ทำไมเขาจับได้ดีจัง เรายังไม่ชำนาญใช่ไหม เฮ้ยอะไรอะ ตัวอะไรอะ เหมือนจะเป็นหมูแต่ก็ไม่ใช่หมูนะ เราผ่านพ้นมาได้ด้วยดี เป็นกราฟิกที่สวยมากเลยดูดิ แม่น้ำตรงนั้นแบบ กว้างใหญ่ไพศาล
Ilo.
มาผมมาแล้ว อ๋อตอนนี้เราเข้ามาในป่า แล้วพี่สาวหายไปไหนแล้วอ่ะ ท่อนไม้ อ๋อคลิกท่อนไม้ อ๋อเราต้องขยับท่อนไม้ตรงนี้ เพื่อปีนขึ้นไป อุ้ยทันไหม อ๋อเรายังทัน เข้าถ้ำนะเข้าถ้ำ ตรงนี้เหมือนจะ น่าจะเป็น หลุมฝังศพของคนในครอบครัวหรือเปล่าถ้าออกแนว เศร้าขนาดนี้นะ ไปต่อเหรอ
Lana. Ilo.
ปีนก้อนหินอีกแล้ว รู้สึกว่าจะสูงขึ้นไปทุกทีทุกทีนะ ปีนขึ้นไป เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยมี จรวด เฮ้ยนั่นคืออะไรอ่ะ เฮ้ย รู้สึกเหมือนเราต้องรีบไปแล้วล่ะ ใช่เหมือนมีดาวตกลงมาอุ๊ยดาวอะไรสี่เหลี่ยมๆ เฮ้ยพี่สาวใจเย็นเอ้า นั่นคืออะไรอ่ะแมงมุมเหรอ เหมือนเป็นยาน ลักพาตัวไปแล้ว อ๋อไอ้แกบังมาอาจ แล้วเราต้องไปทางไหนต่อแล้วเนี่ย หรือว่าเราต้องกระโดดลงหน้าผาหรือเปล่าอ่ะโดดลงหน้าผาสินั่นไงว่าแล้ว <laughs> ไม่ใช่หรือเปล่า จบเลยชีวิตผมจบแล้วหนึ่ง เราต้องไปทางนี้สินึกว่าโดดลงหน้าผานะฮะ เราต้องรีบวิ่งแล้ว สาวน้อย ตอนนี้ในป่าเหมือนจะวังเวงกว่าเดิมนะเพราะว่าลมแรงมาก เราต้องค่อยปีนเข้าไปจะตกจะตกจะตกยังไงกระโดดลงไปได้ไหมโอ้ เราค่อยๆปีนได้ไหม เฮ้ย หลบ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 ก่อนหลบก่อนไม่รู้แต่หลบก่อน ตอนนี้เหมือนยิ่งมืดเนี่ยความน่ากลัวยิ่งเพิ่มขึ้นนะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ไม่ได้สิแล้วเราจะไปยังไงเนี่ย แล้วตอนนี้ไฟเหมือนจะไหม้หมู่บ้านด้วยนะ เฮ้ย ผมคิดว่า นั่นไง โอ้ยเรียบร้อย โดนยิง เหมือนจะไม่ใช่ทางที่เรา ไปถูกต้องสักเท่าไหร่นะเราต้องไปยังไงเนี่ย อ๋อเราต้อง ผมยังไม่เข้าใจเลยว่าตรงนี้เราจะไปยังไง แสดงว่าต้องรอจนกว่า โอ้ยผมไม่กล้าเสี่ยงว่ะ เฮ้ยเหมือนเขาจะขยับห่างไปเรื่อยๆนะ โอเคเริ่มจากสังเกตได้แล้ว ดูอีกรอบสิเราวิ่งไปเลย อ๋อเราต้องหลบในพุ่มหญ้า นี่ไง นึกว่าเราต้องหลบตรงหินเมื่อกี้ไม่ใช่นะ วิ่งโลดไปแล้ว มาอยู่แล้ว เราผ่านพ้นมาได้ทีแต่ว่ามันโอ้โห เห็นแค่ขาก็รู้แล้วว่าไม่ดีแน่ๆยังไงตรงนู้นมีไฟไหม้ ในป่าฝั่งนู้นมีไฟไหม้แล้วก็มีไอตัวเอเลี่ยนยักษ์ เราจะไม่โดนเจอตัวใช่ไหม ตรงนี้อุ้ย เราดำน้ำไว้ นี่ไง โอ้ยเรา เคลื่อนย้ายแบบ ช้าๆช้าๆ เฮ้ยมีเสียงเด็กร้องอุ้ยเด็กโดนจับข้างบน เอาไงเนี่ย อ้าวไม่ทันได้ช่วยไปแล้ว ปึ๊บ หลบก่อน หลบก่อนหลบก่อน เฮ้ย อย่านะอย่านะ โอ้โอ้ ตรงนี้เราต้องรีบวิ่งรีบวิ่งไป เราอยู่ตรงตลาดแล้วโอ้ นี่ไงพี่สาว อยู่นี่เอง ไม่นะเรียบร้อยโดนเอาไปแล้ว โอ้เราต้องมุ่งหน้าไปเรื่อยๆนะ และหมู่บ้านเราพังยับเยินเลยอะ ดูไอ้ตัวนั้นยังบินอยู่ไม่ไปไหน เหมือนไอตัวยักษ์นี่จะขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเนี่ย อ๋อ เกือบเกือบเกือบ ถ้าเราโดดไปจะเจอไหมไม่เจอรีบวิ่งรีบวิ่ง เราควรขึ้นไปข้างบนดีไหม ผมลองเสี่ยงดูสิ ถ้าเราขึ้นไปข้างบนเนี่ย เราก็จะท้าทายระบบไง มาฉันมาแล้วมาจับฉันเลยเอาชิบหายแล้วมาจริงๆไม่ โห ใหญ่มาก ปึ๊บปึ๊บ เราไม่ควรจะออกไปข้างนอก วิ่งโอ้ย ผมไม่รู้ว่ามีประตู เราต้องคลิกขวา ค้างไว้แล้วก็กด A อุ้ยเห็นเราไหมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องรีบผลักประตูลอกไปเลย เอ้าทำไมไม่ไปอ่ะ อ๋อดัน โอ้ยจะเห็นเราแล้วจะเห็นเราแล้ว ออกไปได้ไหม แป๊บนึงนะตรงนี้ยากมาก ดัน วิ่งไป ฮึบ รอดละ ยังมีตัวข้างหน้าอยู่อ่ะ คงมีหรอกเราต้องวิ่งไปอย่างรวดเร็ว เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อ๋อโดนช็อต ผมโดนช็อตตาย อ่ะไอตัวนี้เอ้าเห็นอีกแล้ว เข้ามาไม่ได้อุ้ยอุ้ย เข้ามาได้ไหมล่ะ มันต้องหนีเรา ต้องรีบวิ่งเราต้องรีบวิ่งเราจะไม่พลาดแบบเมื่อกี้อีกแล้ว เมื่อกี้อับอายมากโอ้โห มันต้องก้มไงแต่เราจะปีนอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วทันไหมทันไหม โดดลงน้ำทัน มันจะไล่ตามเรามาเรื่อยๆอ่ะ อู้รอดแล้วอุ้ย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  กดคลิกขวา แล้วก็ดึง ออกมา คลิกขวาอีกรอบนึง เหมือนตรงนี้เราจะรู้แล้วนะ มีเถาวัลย์อยู่ข้างบน มัน มีอย่างเดียวเท่านั้น คือเราต้องปีนขึ้นไป เอาละมา หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ อุ๊ย อ๋อ โอเค ไม่ได้ แล้วมีสัตว์ประหลาดอะไรอะ ไอ้เงาดำๆพวกนี้คือตัวอะไร อ่ะ เราจะผ่าน ตอนนี้เราผ่านอุโมงค์มาได้แล้ว พระจันทร์ดวงนี้มันช่างเงียบเหงาซะเหลือเกิน เราต้องทำการวิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับในการใช้ชีวิต ช่างยากลำบากจริงๆ เอาละพี่เราไปอยู่ที่ไหนเนี่ย มันเริ่มเหนื่อย เริ่มเหนื่อย เหนื่อย ไม่นะ เราใกล้ล้มละ
Ilo.
พี่สาว อยู่ไหน
Ilo. Ilo.
อุ้ย อ๋อ ภาพมุมสูง คือสัตว์ประหลาดพวกนี้มันเต็มไปหมดเลย เหมือนเราต้องนอน อยู่ตรงนี้เหรอ นั่นเนี่ยตื่นเช้ามาพอดีตอนนี้ เมื่อคืนนี้เหนื่อยไปหน่อย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อ่ะ เราต้องเดินทางไปต่อนะครับ จุดมุ่งหมายเราอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยด้วย ตรงนี้เป็น
Ilo.
หืม เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ปึ๊บ อะไรอยู่ข้างล่าง
Ilo!
หืม หืม นั่นคือตัวอะไรอ่ะ อึ๊บ ตอนนี้เรากำลังเดินตามเสียงไปนะ อุ้ยโอ้โหโดดไม่ถึงแป๊บนึงเอาใหม่ แล้วถ้าตรงนี้ผมโดดถึงไหมตรงนี้ผมก็โดดไม่ถึงเหมือนกัน โอเคเราต้องขึ้นไปใหม่นะ ฮึบ โอ้ใช้ความพยายามอย่างสุด ความสามารถ มันเสียงจะดังขึ้นเรื่อยๆแล้ว
Ilo!
ไอหมูตัวนั้นนี่ ไม่ใช่หมูนี่มันตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยแล้วเราจะทำไงอ่ะ มันหันหลังแล้ว นั่นไงว่าแล้วโอ้ย โดนขยำอีกแล้ว ผมลืมไปว่ามันต้องหลบ ตรงโพรงหญ้าตรงนี้ ฉันรอจังหวะนายอยู่กระโดดลงมาอึ๊บ นี่ยังไงก็ไม่เห็น 100% ก็ไม่เห็น เนี่ยจ่อๆขนาดนี้มาดิ ต้องรีบวิ่งไป อ๋อรีบวิ่งไปอึ๊บปึ๊บ นี่ดูมันสายตามันไกลนะไอ้ตัวเนี้ย เราจะไว้ใจไม่ได้เลย อ่ะฉันไปละ โอ้ในที่สุดก็ผ่านป่าวันนี้ไปสักที แสดงว่าตอนที่เราได้ยินเสียงนั้นน่าจะเป็นเสียงไอ้ตัวนี้แหละ มันโฮแฮโฮแฮอยู่ อ๋อเรามาถึงเนินโอ้ยลงไปยังไงเนี่ยเนินอย่าบอกต้องสไลด์ลงไปอ่ะ เอาจริงเหรอ ดูดิโอ้ย เอ้ยเอาไงดีเอาไงดี เอางั้นผมไปละ โดด นั่นไงกะจังหวะได้ถูกพอดีเป๊ะ น่าเสียงอ่ะเห็นไหม เหมือนเราได้ยินเสียง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยอ๋อเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ ใช่แล้วเราจะทำไง ฮึบ ถ้าเข้าใจถูกต้อง เราจำเป็นต้องขึ้นอันนี้ใช่ไหม ใช่เรารู้ว่าเราต้องขึ้นอันนี้แต่ว่าเราจะไปยังไงก่อน ข้างบนนี้มีอะไรอ่ะผมอยากรู้มากเลยอ๋อโอเคเราเข้าใจละมา ฮึบ อันนี้เป็นกล่อง เราจำเป็นต้องลากไอ้กล่องนี้ไปนะครับ อ่ะเราลากไปทางไหน เราลากไปฝั่งนู้นไม่ได้นะ เราต้องดันลงไป แล้วกล่องจะแตกไหมอุ้ยเกือบแล้ว อ่ะลากไป มา นี่เราต้องลากอันนี้ไปก่อน ผมคิดว่าเรามาถูกทางละ นี่ตรงนี้ แล้วก็เอานี้ค้ำยันไว้เราจะได้โดดได้นะนี่ไง อุ๊ย สำเร็จแล้วเราขึ้นมาถึงแล้ว เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไอ้พวกนี้จะขนคนไปไหนกันอะ เฮ้ยเราจะลงทางนี้ไง ค่อยๆลง เฮ้ย เสียงอีกแล้ว เสียงอะไรอะ มาดีหมู มา อุ้ย มาดินี่ไง ใช่แน่ทันไหมอุ้ย เทคเดียวผ่านนี่แหละสตันแมนมือหนึ่ง โอเคเราไปต่อกันเลย ตรงนี้ชันมากเลยอะ ตรงนี้เราค่อยๆหย่อนตัวลงไปได้ไหม หย่อนตัวลงไป โอเค เหมือนตรงถ้ำนี้จะเข้าไปได้นะมันเป็นที่ไหนเนี่ย ฮะ หมูเหรอ เราลากหมูไปด้วยเหรอ โอ้ยตรงนี้คืออะไรอะ เฮ้ยตรงนี้มาได้ด้วยเหรอ อ๋อชิ้นส่วนผนึกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แค่นี้เลย แสดงว่าแค่นี้ ข้างในมีอะไรอีกไหม ไปไม่ได้แล้วอะ เป็นผนึกหินนะ แล้วไอ้ตัวนี้ล่ะเราลากไปด้วยใช่ไหมนี่ลากมาดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหม อ๋อติด ทำไมถึงติดล่ะ หรือว่าเราต้องลากไปทางนู้น ผมว่ามันต้องมีความหมายสักอย่างหนึ่ง ไม่เราจะไม่นั่นไง เฮ้ยแสดงว่า เซนส์เราดีใช้ได้ อึ๊บ อ๋อตรงนี้เป็น ลานกว้างเสียงอย่างนี้ไม่น่าไว้ใจละ เสียงอย่างนี้ไม่น่าไว้ใจละ เฮ้ยอะไร มีอะไรโผล่มาหรือเปล่า อึ๊บ